ครับผมในร้านช่างการนะครับช่างการกุญแจพอดีก็มีโอกาสดีครับอันนี้เป็นเบนซ์นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ปี สองพันสิบสอง ครับ อ่าเป็นระบบ Push Start นะครับผมเนี่ยเป็นระบบ Push Start อันนี้เรา ก็ไม่อยากรื้อเยอะนะครับก็ต้องรื้อทำงานนิดหน่อย นี่ก็ได้จัดการให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวตอนนี้แบตมันอ่อนนะก็ เดี๋ยวลอง test ในส่วนของระบบดู ลองเสียบกุญแจดูครับ โอ้โหเสียง steering วิ่งแบบไม่มีแบตแล้วครับเมื่อวานนี้มาถึงรถมีแค่สี่โวลต์เองครับกระแสไฟ แรงดันไฟก็ต่ำ เดี๋ยวนี้ก็ลอง on ดูนะครับ อ่า on ขึ้นได้นะครับผม ก็ อันนี้ก็น่าจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องของแรงดันไฟฟ้านะครับเดี๋ยวก็ไง แก้ไขในเรื่องของแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับแต่เรื่องกุญแจก็คือโอเคแล้วครับผม ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ครับกรณีกุญแจหายนะครับ หรือทำกุญแจเพิ่มก็ได้ครับในรถของรถเบนซ์เมอร์เซเดสเบนซ์ทั้งหมดอ่าเรารับทำกุญแจให้ครับผมสวัสดีครับ อ่าลืมไปครับโทรมาที่ศูนย์แปดสี่นะครับ หกหกหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดหกครับผม คอไม่คายแล้วตอนนี้ <laughs> อ๋อ รถไม่มีไฟเลี้ยงครับผมยังไงเดี๋ยวค่อยนั้นอีกทีหนึ่ง คอไม่คืนที่แล้ว